ไฮไลท์เด็ดอยู่ที่นี่ค่ะ เครื่องนี้เป็นเครื่องยืดกระดูกสันหลังและขาให้ตรง และอาจทำให้ตัวสูงขึ้น ได้ข่าวมาว่ามีเด็กเอบางคนสูงขึ้นตั้ง10 เซนแน่
ซูเปอร์สตาร์เนี่ยนะมันเหมือนอุบัติเหตุจำเอาไว้อุบัติเหตุมันเกิดบนถนนปีละกี่ครั้ง ก็เหมือนกันความดังก็สู่อุบัติเหตุมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแต่ทำยังไงอ่ะให้ความดังอ่ะ มันเกิดขึ้นกับคนของเราเราก็ต้องทำแบบนี้ เราก็ทำปัจจัยเหล่านี้ให้เกิดขึ้นอย่างนี้ครับน้องวูดดี้ครับทำไมจับมือคุณหมอแน่นๆอย่างนี้ครับ
เอาจากมือพี่เอ็นนะ
โอเค ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เอาน้องๆสาวๆมาแล้วก็ซ้อมไว้นะ
ได้
จับประมาณไหนอย่างนี้ครับ
ผมก็ต้องมีหมอให้จับมือตลอด แต่ไม่ได้โอเค
เอาละค่ะได้เวลาคิดเงินแล้วนะคะ
ตกลงยอดมันเท่าไหร่นะ
รวมแล้ว1,161,700 บาทค่ะ
โอเคเอางี้เดี๋ยว ยอดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการชำระจ่ายเป็นงวดๆไปตามเงื่อนไขแล้วกัน
แบ่งจ่ายเหรอ
แบ่งจ่ายได้ไหมหมอ น่าจะได้นะก็ทำอย่างนี้ทุกครั้งนะคนกันเองนะ แบ่งจ่ายแล้วเดี๋ยวมาทยอยให้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเคลียร์ก้อนแรก
เท่าไหร่คะ
25 บาทก่อนนะครับ ล้านกว่าที่เหลือเดี๋ยวค่อยๆทยอยแต่คนกันเองคุณหมอ
ได้
ช่างเป็นเลขาที่ดีจริงๆดูแลผลประโยชน์ให้เจ้านายเข็มใช้ได้